ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วนะครับ นี่คือครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ครับ
นานแล้วไม่ได้สอนทำขนมนะฮะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเป็นขนมแบบเค้ก ขนมลักษณะที่เป็นขนมฝรั่งแบบนี้ดี ๆ เนี่ยต้องไปร้านนี้เลยครับ By Chef Bakery and Bistro จริง
ครับ
ๆ เป็นคนไทยนะครับ เชฟเอเนี่ยเป็นคนไทย แต่ว่าคนที่หลงไหลและก็รักในการทำอาหาร
ใช่
เคยมาออกรายการเราไปแล้วได้10คะแนนเต็มไปแล้ว
คนนี้
นี่เคมเบอรี่มะพร้าวอ่อนนี่
นี่ อันเนี้ยตอนสมัยเนี้ยมันคงหาได้เต็มไปหมดแล้วนะ ผมเดาเอาว่า แต่ตอนที่เขาเอามาออกนะเขาเป็นเจ้าแรกๆเลยนะฮะ
ใน
ใช่ครับ
ที่ทำอันนี้ขึ้นมา
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวจะมีคนพิสูจน์ให้ดูว่า คือคนนี้เป็นคนที่ชอบ crème brûlée มากๆฮะโดยเฉพาะที่ร้านของเชฟเอเนี่ยนะครับเขาก็กิน
อุ้ยแล้วกินน่ารักด้วยกินแต่หน้า
ฮะเขาจะกินอย่างนี้ฮะเขาจะกิน
ทุเรศ
โดยเขาไม่เคยรู้ความจริงคุณลองกินของเขาตรงนี้
คุณลองกินเนื้อข้างใน
เนื้อเขาก็อร่อย
แล้วอันนี้เขาก็ปรับมาเป็นอันนี้อีก
คือมันอร่อยอย่างนี้ crème brûlée เขาที่มันอร่อยเพราะอะไรวะความหวานที่เขาได้ มันได้จากน้ำมะพร้าวด้วย
ใช่
ครับ
เขาอ๋อลองดูเขาไม่ได้ทำแต่เฉพาะที่เรียกว่าพูดง่าย
ขออนุญาตครับ
ๆ ว่า ใส่น้ำเปล่า มันเป็นน้ำมะพร้าว
หอม
มัน
แล้วมัน
มันหอม
เลยหอมมันเลยหอมมันแล้วมันจะแตกต่างนะฮะฝรั่งก็ไม่มีฝรั่งก็ไม่ได้ทำอย่างนี้
นุ่มมันเนี่ย
แต่วันนี้เขาจะมาสอนเราทำ Red Velvet Cake ครับ มันทำยังไง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณภูสิทธิ์บุญสิทธิ์จากร้าน By Chef Bakery and Bistro ครับ
พี่เอครับ พี่สวัสดีครับ
ใช่วันขอนะครับหนู
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
เอสวัสดีครับ เอรื้อฟื้นประวัตินิดนึงก่อนให้คนได้ดู
ครับ
ให้คนได้รับทราบ จริง ๆ เป็นเชฟมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณเกือบ30 ปีครับ
เกือบ 30 ปีนะ มันเริ่มต้นได้ยังไง
ใช่ครับ เริ่มต้นตั้งแต่เป็นสจ๊วตครับ ล้างจานอยู่ในครัวก่อน
อืม อืม
ครับ จนวันหนึ่งก็เชฟก็เห็นว่าเรามีวี่แวว ก็เลยดึงมาเป็นผู้ช่วยเชฟก่อนครับ
อืมอืม
ก็เรียกว่า helper cook
อืม
ครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ย้ายไปโรงแรมหลายที่ครับ
อืม
ก็ไปอยู่ตั้งแต่สมุยก็อยู่มาแล้วครับหาดใหญ่ก็อยู่มาแล้ว
อืม อืม ตอนนี้เชฟมันมีทั้งเชฟของคาวของหวาน
ใช่ครับ
มันมีdessert chef แล้วก็มันก็มีทั้งอาหารที่เป็นอาหารคาวใ
เป็น
ใช่ครับ
ช่ไหม
อาหารครับเป็นเมนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็น main นะ main dish คุณถนัดทางไหน
ผมเหรอครับ ที่จริงครั้งแรกเลยที่ว่าเริ่มต้นก็จะเป็นเบเกอรี่ก่อนครับ แล้วก็มาอาหารไทย
อืม อืม
คราวนี้ผมคิดว่าคนที่เป็นเชฟเนี่ยมันต้องแตกฉานทุก
อืมต้องได้ทุกอย่าง
อา หารทุกอย่างครับ
อืม ก็เลย
ถึงจะเรียกว่าเชฟได้
นี่เป็นเมืองไทยนะฮะเมืองไทยต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่แล้วจริงๆ
ครับ ครับ
ถึงเมืองนอกก็ตามที่ท่านจะจินว่าคนนี้เป็นเชฟของหวาน คนนี้เป็นเชฟของคาวจริงๆเขาทำได้หมดนะครับเขาทำได้หมดแต่ว่าเขาเอกอุทางด้านไหน
ฮะ
ครับ
หรือเขาจะต้องไปดูแลทางด้านไหน
ครับครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะในภัตตาคารหนึ่งเขาจะมีแบ่งออกเป็น2เชฟใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
เชฟของคาวเชฟของหวาน
หนูก็เป็นเชฟนะ
อ๋อนี่ก็เชฟนะครับเชฟ
แต่ว่าหนูจะเอกอุทางด้านชิ
เชฟชิม
มได้ทั้งของคาวของหวานเลย
อ๋อนี่เชฟชิมแต่ผมดูลักษณะคุณระยะหลังๆ คุณเชฟแน่นอนครับ
ยังไงเชฟแล้วฮะ
เชฟบ้า
เชฟบะแซ่บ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 
พอเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสอนกันเรียกว่า
ขอบคุณมากครับ
Red Velvet Cake ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
วิธีการทำอะไรยังไงเดี๋ยวเขาจะบอกละเอียดเลยแต่เอาอย่างนี้ก่อนเผื่อท่านอยากจะไปกินอาหารของเขาทั้งหวานและก็ทั้งคาว
ครับ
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 By Chef Bakery and Bistro อยู่ที่
อยู่เยื้องๆกับ โฮมโปรราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ครับ ครับ
ราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์
ใช่ครับ
มีทั้งของคาวของหวานครบถ้วน
ครบถ้วนครับ
ครบถ้วน
ครับ
วันนี้เราก็เลยเอามาเสนอเป็นบางส่วนเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับแต่ว่ามาดูกันว่า Red Velvet Cake เขาทำอย่างไร By Chef Bakery and Bistro ครับ นี่ครับนั่นใครลูกชายใช่ไหม
ลูกชายครับ
ลูกชายและอีกคนผู้หญิงคนนั้นใคร
เป็นลูกน้องครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะไข่ไก่
ไข่18 ฟองครับ
18 ฟองครับ
ครับทั้งไข่ขาวทั้งไข่แดงเลยครับ ไม่เอาเปลือกนะครับ แล้วก็แป้ง 1,500 กรัม
เชฟวันหลังไม่ต้องบอกก็ได้นะครับ
ครับ
แป้ง 1,500 กรัมเป็นแป้งอะไร
แป้งนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ทำไมมันสีแดงๆอ่ะ
เป็นแป้งที่ mix มาแล้วครับนำเข้าครับ
อ๋อแล้วก็
ใส่ไข่ลงไปครับ ครับแล้วก็น้ำ180 กรัมครับ
ครับ
ครับแล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ speed กลางนะครับ
ครับเอ๊ะเมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังแป้งเท่าไหร่นะ กี่
1,500 กรัมครับ
1,500 กรัมโอเคครับ
ครับ
แล้วก็เนย
ครับ เนย240 กรัมครับ
จืด
เนยจืดครับ
ครับ เอาไปละลายซะก่อน
เนยละลายนะครับ ครับ
พอละลายเสร็จก็เอามาใส่เลย
เอามาใส่ครับ
ครับ
หลังจาก speed กลาง4 นาทีแล้วก็เป็น speed เร็วครับ2 นาที
แรกสุดคือ4 นาทีเป็น speed กลาง
ครับ
แล้วอีก2 นาทีเป็น speed เร็วมันจะได้แบบนี้ออกมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับ
แล้วก็เทใส่ภาชนะที่ชอบครับที่ต้องการครับ
คือหมายความเราต้องการให้รูปร่างหน้าตาเค้กเป็นไงใส่ภาชนะนั้นไปซะ
ใช่ครับ
ในกรณีนี้เราจะทำเป็นเค้กนี้
ครับ
อบในอุณหภูมิ
180 องศาครับ35 นาที
35 นาที
ครับ
จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
ครับจะทำเป็นคัพเค้กก็ได้นะครับตัวนี้ใส่ถ้วยคัพเค้ก
แล้วแต่เล็กๆก็ได้ใช่ไหมแล้วแต่เราจะชอบแต่อันนี้เราจะทำเค้กจริงๆ
ได้ครับได้ครับ ครับ
เอาถ้าผู้ชมดูตรงนี้สำคัญที่สุดเอาไปแรป
ครับ แล้วก็ค้างคืนครับ
นี่
ไว้1 คืน
แช่
ตู้แช่ freeze ครับ
freeze ไว้หนึ่งคืนทำไม
เพื่อต้องการให้กลิ่นเนยแล้วก็ความหอมแล้วก็ความชุ่มฉ่ำมันเกิดขึ้นในเนื้อเค้ก
มันทำงานฮะกลิ่นเนยมันจะทำงานคราวนี้มาทำอะไร
ครับ ตีครีมชีสครับที่สำหรับแต่งหน้าครับ
แล้วนี่อะไรใส่เข้าไป
ครีมชีสครับ
เท่าไหร่
ครีมชีส 1,000 กรัมครับ
เนยจืด
เนยจืด250 กรัมครับ
น้ำตาลทราย
200 กรัมครับ
ครับ
แล้วก็กลิ่นวานิลาสักประมาณ10 กรัมครับ
ครับ
ตีทุกอย่างรวมกันครับ
ตีทุกอย่างรวมกัน speed
speed กลางครับ
15 นาทีประมาณ
ประมาณครับ ครับ
แต่จริงๆดูมันตั้งยอด
ครับตั้งยอดอ่อนๆหน่อยครับ
ดูมันได้เรียบร้อย เนี่ยตั้งยอดอ่อนๆใช้ได้แล้วคราวนี้
ครับแล้ว เอาเค้กออกมา
ที่แช่เย็นไว้1 คืนมา
ใช่ครับ ปาดครับปาดเอาด้านบนออกด้วยแล้วก็ด้านล่างข้าง
ปาด ด้านข้าง
ครับ ปาดด้านข้างเพื่อให้ต้องการสีมัน balance กันครับ
balance กัน
ครับ
แต่ส่วนตอนที่ฝานครึ่งนี่ความสามารถส่วนตัวเลยนะฮะอันนี้บอกได้เลยฮะเสร็จแล้วเอา
ครับ ครับ ครีมชีสใส่ลงไปครับ
ใส่ลงไป
อันนี้เป็น3 layer นะครับ
ชั้นที่ 1ชั้นที่1ใส่ลงไปแล้วก็
ใช่ครับ
เอาเค้กใส่ลงไป
ครับแล้วก็ layer ที่2เป็น แอปริคอตแยมครับ
มันเหมาะกับแอปริคอตเหรอ
เป็นแยมที่
หรือว่าแยมอะไรก็ได้
แยมอะไรก็ได้ครับที่มีความเปรี้ยว
แต่ของเรานี่เป็นแอปริคอตเสร็จแล้วก็วางเค้กลงมาอีกทีแล้วก็เอา
แอปริคอตครับ ครีมชีส
ท่านผู้ชมดูเขาโปะดิ
แต่งหน้าอีกทีครับ
โปะแบบไม่บรรยะบรรยังไม่เห็นใจใครแล้วแต่งเค้กครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่งเค้กมาเป็นอย่างนี้แล้วไอ้ที่เมื่อกี้ที่เรา
ด้าน
ครับด้านบนที่เราปาดออกครับ
เนี่ยดูดิเขามาทำฝอยๆมาล่อนนะผู้ชม
ครับเอามาร่อน
ไม่ต้องไปทำอะไรใหม่เลยนี่ล่อนแล้วก็ปิดหมดเลยอย่านึกว่าไปตัดทิ้งอันนี้ก็จัดระเบียบ
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่
แต่งด้วยผลไม้สตรอเบอรี่ครับหรือ
สตรอเบอรี่ จะอะไรก็ได้นะ
จะอะไรก็ได้ครับแล้วแต่
แต่ว่าหน้านี้สตรอเบอรี่ก็ใส่สตรอเบอรี่
ครับสตรอเบอรี่นะแล้วก็ทาด้วยแยมครับ
ลักษณะนี้ แอปริคอต
แอปริคอตเพิ่มความเงา
เพราะว่าเราใช้แอปริคอตงานนี้
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
แยมแบบ ครับ
Red Velvet Cake ครับ ท่านผู้ชมครับมันเหลือเชื่อจริงๆฮะอันนี้คือเขาทำอะลักษณะการเป็นอย่างนี้ถ้าท่านจะไปทำเนี่ยเขาบอกละเอียดที่สุดเท่าที่จะบอกได้แต่ถ้าขี้เกียจทำไป By Chef Bakery and Bistro นะฮะอยู่ราชพฤกษ์นะ
ราชพฤกษ์ครับ
ครับกดเข้าไปนะฮะ ปักหมุดไปก็จะเจอแล้วจะเจออาหารทุกชนิดมากมายแล้ววันเดี๋ยวนี้เราทำขนมหวาน <coughs> ประมาณสักกี่ชนิดในร้านเนี่ยประมาณสักกี่ชนิดอ่ะ
ก็ มีครัวซองครับแล้วก็มีพวกพายแล้วก็ขนมเค้กครับ
นะ
แล้วก็ ทำอาหารอย่างอื่นด้วยครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็ แล้วแต่ท่านชอบอะไรคุณอ้อครับ
ครับ
อร่อยอ่ะ คือตัวเค้กมันแน่นมากเลยนะคุณผู้ชมว่าตัดเข้าไปแล้วก็ตัวครีมมันก็แน่นมากแล้วก็ตัวแยมแอปริคอตนิดนึงอ่ะที่มันแบบมาทำให้รสชาติเปลี่ยนนี่ยังไม่มีสตรอเบอรี่เข้าไปกวนเลยนะครับพอกินไปแล้วมันแบบ
ครับ
ได้แต่คำอุทานเนี่ยแล้ว ตัวครีมมันดีมากพอผมยังมันๆอยู่ตรงปากนี่เลยแบบ
โอ้โห
โอ้โห
คุณผู้ชมครับ
ผมรู้เลยทำไมใครใช้แอปริคอต
ฮะ
เก่งมาก
ครับ
เอาต่อได้ต่อนะ
แอปริคอต
แอปริคอต
หมายถึงแยม
เป็นแยมที่ทา
อ๋อ
เขา
คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่า Red Velvet ของร้านนี้นะครับ หนูเนี่ยกินมาหลายร้านแล้วแล้วต้องบอกตรงว่าเป็นเค้กที่หนูไม่ชอบเลยเพราะบางทีหนูกินแล้วมันเปรี้ยวเกินไปแต่อันนี้คุณผู้ชมมันนุ่มนวลมากแล้วคือกินได้
เปรี้ยวเกินไป
เรื่อยๆคุณผู้ชมนะฮะ ร้าน By Chef Bakery and Bistro กับเมนู Red Velvet Cake เมนูนี้รับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ครับขอบคุณครับครับ
กินแล้วเป็นไงครับ
อร่อยจริงๆอร่อยจริง
ครับ ทำตัวใหม่มาด้วยครับใส่ ไอ้ตัวครีมบรูเล่
ๆยังไม่พูด
อย่าเพิ่งเลยเอานี่อันนี้ก่อน
พูดไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่อร่อยจริงๆคือท่านที่ถนัดเค้กนุ่มๆมากๆอันนี้ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่
เราไม่ได้ต้องการอย่างนั้นแต่ท่านที่ถนัดว่าของหวานของท่านเป็นของที่หวาน ครีมเขาหวาน
ใช่
รสชาติดีมาก
จริงๆไม่ได้หวานโดดนะหวานจริงๆหวานได้เดี๋ยวนี้ระยะหลังๆ ไปเจอร้านเค้กเวลาทำอะไรแล้วกลัวคนกินหวานแล้วเขาทำไม่หวานแล้วมากินกับเค้กมันเข้ากันตรงไหน
อ่าใช่ใช่ อืม
เอาจริงไม่จริงเชฟผม
จริง
ครับ
พูดถูกหรือไม่ถูกถามจริง
ถูกครับ
แล้วก็บอกอ๋อนี่หวานน้อยหวานน้อยรสชาติมันแปลงมันต่างไปเลยนะมันหวานมีมาตรฐานของมันถูกป่ะ
ครับผม
นะอันนี้ใช่แล้วพอเสร็จแอปริคอตพอใส่แยมแอปริคอตเข้าไปด้วยโอ้โหมันใช่แบบเต็มๆอยากให้ท่านได้ลองและอันเนี้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นที่นี่ขอหยิบมาหน่อยได้ไหมคุณ
ใช่
ครับเป็นครีมบูเล่ครับ
อ้อ หยิบเองเลยเป็นครีมบูเล่อ่ะพูดเลยครับ พูดเลยครับมันเป็นครีมบูเล่ที่ทำจาก
ครับครีม ครัวซองครับใส่ในครัวซอง
ครัวซอง
ครับ
เอาครัวซองมาใส่ นี่เอาครีมบูเล่ใส่เข้าไป
เนี่ยแล้ว burn หน้าแล้ว burn หน้าครัวซองเลยนะ burn แบบ
ครับ
burn ดื้อๆเลยขอบไหม้หมดเลย
ใช่
นี่ครีมบูเล่ยังไงก็ต้อง
ครับ
burn ฮะ
ครับ
อืม
เอาอะไรเนี่ยไปตั้งผิดที่เปล่าครับ
ไม่ อ๋อขอโทษครับผม
อ๋อไม่เป็นไรผมพูดเล่นเนี่ยผมพูดเล่นนี่ก็มาแล้วยังมีพายมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะฮะนั่นลูกชายนั่นหวัดดีกับกล้องเลยครับทุกท่านนะครับภรรยาใ
โอ้ผมจับได้อีกแล้วอ่ะ สวัสดีลูก แล้วก็ทีม
ทีมงานครับทีมงานครับ
ช่ไหมฮะ อ๋อไม่ใช่ภรรยาเหรอครับ
ภรรยาไม่มาครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ภรรยาของเชฟเอไม่กล้าเปิดเผยคือผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลัง
แต่ใช่
อ๋อนั่นเป็นภรรยาอ๋อนั่นคนนั้นเป็นภรรยาไม่ใช่มันจะมีลูกได้ไงเรา
แต่ว่าหลาน หลานถือไมค์อยู่ เอาทุกเพลงลูก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นนักร้องฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภูสิทธิ์นะฮะหรือว่าเชฟเอของผมขอขอบคุณร้าน By Chef Bakery and Bistro ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมรายการของเรานะครับ ท่านลองเถอะ เวลาที่เราบอกเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งพูดตอนต้นรายการว่าไม่ค่อยได้ทำแล้วนะของหวานตอนนี้วันนี้มาทำ
ฮะ
ก็เอาของดีๆมานำเสนอท่าน
โอ้โห
ครับ
จริงๆเลยนะลองไปดูครับ
กรี๊ด
Delivery ด้วยใช่ไหม สั่งได้ส่งด้วยได้
ด้วยครับ ครับตอนนี้ทำส่งด้วยครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมพูดส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวล้วนๆนะนี่คือ
พายไก่ครับ
ถามเขาได้
พายไก่เอชบิยองซอสเอ็ดทัฟเฟิลครับ
ถามเขาได้เลยฮะ
ยังขายดีอยู่ครับตอนนี้
ใช่แล้วถามเขา
ครับ
โอ้ย
ได้เลยว่าขายดีเพราะใครครับ
ขายดีเพราะรายการของคุณต่อยครับ
แล้วผม
ที่เมตตาครับ
ไม่ใช่ฮะหมายว่าจะพูดว่าเพราะผมกินมันแล้วผมบอก
มันเจ๋งจริงอะระวังมันจะแฉะออกมา
มันจะไม่แฉะหรอกครับมันเป็นพาย นี่ฮะ
ครับ
ดูดิฮะ คือมันอย่างนี้ฮะเวลาเราไปกินพายไก่อ๋อแล้วเราได้ไม่เต็มใจอ่ะข้างในมันโพรงอ่ะแล้วโกรธนะ
อ๋อ ใช่
อ๋
เฮ้ยเกรงใจจัง
อจะไม่โกรธเลย
โอ้ยไม่โกรธเลยด้วย
อ๋อจะไม่โกรธเลย
โอเคเราแลกกันนะครับอันนี้ทิชชู่ครับ
โอ้ย ไม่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 
เชื่อเถอะเชื่อเถอะเพราะว่าอันนี้ผมจะเอา เชื่อผมเถอะเชื่อผมเถอะ คุณนึกว่าผมไปแกะทำไมอ่ะ เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนโดยเฉพาะใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย